เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์เรียบร้อยค่ะ หลังเดินสายกราบลาผู้ใหญ่ขอขมาและขอเมตตาอโหสิกรรม เพื่อเข้าพิธีอุปสมบทในวันที่ เก้า มกราคม สำหรับดีเจมะตูมเตชิน ซึ่งพิธีอุปสมบทนั้นก็ได้จัดขึ้นแบบเรียบง่าย มีเพียงคนในครอบครัว ผู้ใหญ่ที่นับถือ และเพื่อนๆในวงการมาร่วมอนุโมทนาบุญนะคะ โดยหนิงปณิตาที่เป็นคนช่วยจัดงานในครั้งนี้ก็ได้เผยภาพบรรยากาศผ่านทาง Instagram พร้อมกับเขียนข้อความว่าวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นเป็นวันคล้ายวันเกิดของพระโชติปญฺโญ ผู้มีปัญญาอันสว่างไสววันที่พระท่านโทรมาบอกว่าพี่ถ้าหนูจะบวชพี่ช่วยจัดงานให้หนูได้ไหม ไม่คิดว่าวันนี้จะเกิดขึ้นและสำเร็จลงได้ จริงๆท่ามกลางอุปสรรคมากมาย แต่พลังของธรรมนำทางให้ท่านได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ได้ดังที่ท่านตั้งใจ ท่านพูดว่าโยมพี่โยมพี่ไม่มีลูกชาย ผ้าเหลืองนี้ยกให้โยมแม่โยมพ่อและให้โยมพี่ด้วยนะ โอ้โห บรรยายความรู้สึกไม่ได้เลยจริงๆ น้ำตามันไหลออกมาเอง ปลื้มใจอนุโมทนาบุญนะคะ ส่วนทางด้านของดีเจต้นหอมค่ะ ก็มีการลงภาพหลังจากที่ดีเจมะตูมได้เข้าพิธีอุปสมบทด้วยเหมือนกัน และใส่ข้อความว่าสง่างาม เสียดายไม่ได้มีโอกาสไปกราบพระได้ด้วยตัวเอง แต่เชื่อว่าพระจะศึกษาพระธรรมได้เป็นอย่างดีตามที่ตั้งใจ อนุโมทนาสาธุ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight เอช ดี เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight เอช ดี และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ